หาแนวทางโค้งสุดท้ายมันมันกับมันบ่พื้นอยู่นี่แนวทางโค้งสุดท้ายมันก็มีหลายแนวเนาะ
ครับก็
ค่ะ
เออ
อาจารย์ก็เว้าแบบสรุปสรุปไปเลยครับแต่ว่าเอาเป็นอย่างเป็นอย่างไปครับ
อืม ก็เออก็สรุปก็แนวเน้นๆก็เน้นๆเลขฝันเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
เออเน้นๆเลขฝันเจ้าของบ้านนี้ก็หลานชายมานอนอยู่อยู่หม้องหันล่ะหม้องรถจอดได้หลายก็ฝันหลานชายมานอนก็ฝันคือกันหลานชายน่ะ
โอ้หลานชายมานอนอยู่นี่เพิ่นได้ฝันอีกบ่อาจารย์ครับ
เพิ่นก็เลยฝันอืมแล้วก็สรุปนำก็สรุปนำเลขเลขแมวลักเงินนำเลขแมวเงินมาคืนนำ
อ๋อครับได้ครับอืมค่อยสรุปไปทีละจบละจบครับผม
เออ เออแต่เน้นๆเนี่ยแต่ว่าแมวมันเอาลักเอาเงินไปเนาะไปขอเงินน้ำมัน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 ละหือเนาะไปขอขอเงินคืนน้ำมันมันละว่าฮึ <laughs> เออขอเงินคืนคืนน้ำมันแต่ว่าแมวทองบาดอีทองแดงอีทองแดงมันมาขาบไปแต่มือหึงมื้อนี่พ่อขาบไปแล้วมันเอามาคืนยังมันคืนนั่งแต่นี่ตัวยังนั่งกอดเงินก็ <laughs> อื้มนั่งกอดนั่งกอดเงินล้อมอ้อมไว้ไอ้ทองแดง
ครับผม ครับผม อืม อืม โอ ถ่ายรูปไว้บ่ล่ะอาจารย์
ลืมถ่ายรูปไว้แต่ว่าตัวเอาขึ้นมาเนี่ยถ่ายรูปไปอยู่ลงเพิ่นนั่นเอาลงคลิปอยู่เออแต่ว่ากันหนึ่งอ่ะย้ายกับเขาไปต้นตะเคียนกับมาล้มอยู่นี่เนาะ
ครับผม
สรุปตัวหนึงก็ได้ไปเห็นอยู่แต่ต้นตะเคียนหาเก้าหาแดงจึงคืง
อืม
เออ
ยายนั่นบ่
บาด อ่าโยมแม่ผมนี่เดียว
โอ้โยมแม่
เออมาล้มอยู่โต๊ะนี่สลบอยู่ยี่สิบกว่านาทีพุ่นน่ะ
โอ้โยมแม่อาจารย์ติผู้เพิ่นล้ม
ครับได้หามไปหาหมอพุ่นได้หามขึ้นได้ไปหาหมอปานนั้นตื่นขึ้นมายังว่าสาธุให้ถือเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อปู่กับย่าไอ้ลูกหลานนู่นนะ
อืม
เว้าแล้วแล้วสลบต่อ <laughs> แล้วไปอนามัยเพราะตื่นขึ้นมาเว้าส่ำนั้นล่ะสลบต่อแหม
ครับผม
อืมอันนี้แนวทางมันสรุปตัวแรกก็คือที่มันสรุปความฝันตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สรุปความฝันตัวนี้ที่ฝันว่าเล็กน้อยเอาปลาเอาหยังมาให้หลายๆเนาะ
ครับ
เออนี่ตัวนี้สองตัวเทิงนี่ผมก็มักนี่ละเด็กมันที่วนอยู่นี่ละแนวทางของเด็กมันที่วนอยู่ตัวนี้ล่ะนี่อืมเป็นห้าสี่หกกับแปดเจ็ดเก้านี่มันที่วนอยู่นี่นะผมก็มัก
อ๋อนี่เป็นเลขเอ่อ
เป็นเอ่อถ้าวิ่งคนขอวิ่งไอ้วิ่งแปดวิ่งเจ็ดเพราะว่า
ตัวนี้มันเป็นเลขนิมิตเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผมเลขนิมิตตัวนี้เป็นเลขย้ายลมเป็นแนวทางย้ายลม
อืม
หาเก้าเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่ต้นตะเคียนเพิ่นละออกมาเพิ่นล่ม
ย้ายล่ม โอ้ครับครับครับ ที่ว่าเป็นลม แล้วก็ล้มลง
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นล่มมาวัดบ่ได้เท่าคู่มื้อนี่
ครับ
อืมอันนี้ก็ฝันว่าไปไปเก็บเอาปลาเนาะ
อืม
ครับ
ครับเล็กน้อยมาวัดสุดเก่าน่ะผมว่าคันเล็กน้อยสุดนี่มาผมว่าจัดได้เรื่อยๆสุดนี่
อืม
เพราะว่าเล็กน้อยสุดเก่าเคยได้ที่สุดเขามาเขียนนั่นสุดเขาเงินมาท่านเก้าหานไหมโอ้ยเก้าหกกันไหม
ครับ
เก้าหกอืม
เออชุดเขา
ก็โอ๊ตตอนนั้นเก้าหกเนาะแต่มันออกตัวกลับ
เด็ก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 น้อยเด็กน้อยชุดเดียวไม่ปัว
เล็กน้อยเล็กน้อยชุดเดียวนี่มา
มันออกตัวกลับเป็นหกเก้านะครับ
ครับผม
เออเป็นเป็นเป็นหกเก้าเขามาให้ชุดนี้ละมาเขาท่องมาให้ครับนี่ก็ว่าลืมบอกโยมแม่ไปว่า เขาฟันแล้วเล็กน้อยท่องมาให้ระวังเด้อโยมแม่ก็ลืมบอกเนาะ ลืมบอกไป
อืม
นี่ขึ้นนั่นเลข
ห้าสี่หก
ครับห้าสี่หกเนี่ยเนี่ยตัวผมมากันนี่ละ
ห้าสี่หกบ่อาจารย์
ครับ ตัวตัวครับสองอันนี้ละสองอันนี้ละ
โอ้แปดเจ็ดเก้ากับห้าสี่หกนี่เนาะครับ
ครับ เลขมัน เลขมันอยู่ในวงนี่ละ
ฝันขึ้นวันที่สิบเจ็ด
ผันขึ้นวันที่สิบเจ็ด
สิงหา
นี่แหละแกคนก็เขียนไว้นี่ละ
หกสี่
อืม
วิ่งแปดวิ่งเจ็ดบ่
นิ่งเพิ่นว่าให้วิ่งแปดวิ่งเกณฑ์ละเพราะว่าพันมาได้กำป่ากับกำท่องใส่กันมัน อยู่อยู่วัดบ้านมันถือหลายนะตะกี้
อืม
กันผมว่าผมพันพันมาได้กำป่ากับท่องนี่แม่นรถ
หรือว่าเขารถดิ
แปดเจ็ดเจ็ดแปด พัน จนหลวงเจ้ามือเนาะเขาเจ้าเงินมาให้กวดตาดอยู่เนาะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดที่ฝันงวดนั้นดิ
เออถือจนหลวงเจ้ามืออีหลีดิ
อืม
อยู่วัดบ้านถามอ้ายได้จนได้ซื้อทองซื้อหยังให้โยมแม่
ครับผม
ซื้อจนหลวงหลวงหลวงเจ้ามือ วันนี้ก็ว่า
แปดเจ็ดแปดตัวอาจารย์มากเด้อครับ
อันนี้เป็นเลขฝันเลขนิมิตติปู
อืม อันนี้เป็นเลขฝันหนึ่งสองอัน
ค่ะ
อืม
ห้าสี่หกกับแปดเจ็ดเก้าเนี่ย
ครับว่าแปดเจ็ด
ฝันต่องวดขึ้นวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่จ้ะ
ฝันตรงวัดขึ้นวันที่สิบเจ็ด
ปูย่านเริ่มก็เลยเขียนไว้เลยเนาะ
<laughs> งานดิ
ค่ะวันนี้เก้าห้านี่เป็นตัวเลข
นี่ เลขย้ายลม ย้ายไปเห็นอยู่ต้นตะเทียนแดงจึงครึ่ง
ย้ายลง ค่ะ
ระบาดเราไปเบิ่งออกมาเมื่อนั้นมันแดดแล้วมาลมอยู่หัน
เรามาเป็นล่ม
แล้วมาเป็นลมอยู่หัน
ค่ะ
ยี่สิบกว่านาทีพุ่นอ่ะ
มันห่อนหลายติ
ได้เอาไปได้ใส่รถไปอนามัยพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
แล้วก็ยังมาว่า ตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาพอนิดหน่อยยังว่าสาธุให้ผู้ให้ลูกให้หลานได้เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อย่าว่าซั่น
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขโยมแม่
ยังลุกขึ้นมาเว้าอยู่ครับ
อืม
วิ่งแปดวิ่งเจ็ด ตัวเด่นแปดกับเจ็ดเนาะปู
เดือนแปดกับเจ็ดแต่ว่ามี
ค่ะ
มีจังหนึ่งนี่เหมือนเหมือนหลานมานอนอยู่นั่นอ้ายก็มาหลานมานอนอยู่หม้องรถพวกเก่าจอดล่ะเพิ่นมาเพศเหมือนมาเฮ็ดบุญนะ มีพระมีพระผู้บอกไงสององค์จูงเณรมาสองคนว่าซั่น จูงเณรมาน้อยมาสององค์นะ
อืม
เราไปบอกเลขว่า บักหลาม่วนนี้เลขออกสิบสามเด้อว่าซั่น
อืม
เลขออกสิบสามว่าซั่น วางที่ไว้เสียงวางที่บ่ ว่าจะเลขออกสิบสามเรื่องวันนี้ว่าซั่น พระกับเณร
ครับผม
ปู่กับเณรจูงกันมาเขาบอกนอนอยู่นอนอยู่หน้ารถ
อืม
มานี่ไปลงงูปูนมีพระมีพระสามสิบเอ็ดรูปไหม เมื่อเดียวกันนั่นไหมพ่อ
อืม
เมื่อเดียวกันนะ
มาตรงกันหมดนั่นบ่
มันก็จะให้กลับพร้อมนะ <laughs> ให้ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งบาดนี่ปู่ฝันว่าผมตายผมมันเกิดพศสิบสามบาดนี่
อ้อ
อืม บาดนี้
มาคล้องจองกันไปอีก
สิบห้าห้าห้าศูนย์มันก็ออกไปแล้วเนาะห้าสิบเอ็ดก็ย่นมาห้าศูนย์นึงเก่าปีหนึ่งเนาะ ว่าย่นมาปีหนึ่งจังว่า นี่แหละก็เรื่องความฝัน หลานกับฝันปู่กับฝัน ได้บอกบอกบอกสู่ฟังให้พิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมบอกสู่ฟังให้พิจารณาเบิ่งบอกสู่กันฟัง ทั้งมาทั้งแมว มาทั้งแมว อันนี้เป็นของแมวเด้อเป็น ความเชื่อไผมันดังเนาะนี่เนาะ
โอ้นี่เป็นเด็กแมวครับ
อืมนี่แมว
เออ
ตัวนี้มันนั่นมันคาบบักหลอดเงินออกไปก็เลยบอกลูกเปิดให้เบิ่งมันมีหกตัวเดียว ยายสวยมากมานับเงินให้ไม่ออกเอาไว้ข้างๆมันผลมาราคาบหนี
อืม
<laughs> ตัวเนี้ย
อืม
เนี่ยขอเงินน้ำมันขึ้นมันบ่ให้อะ
ครับผม
อันแปดหกศูนย์นี่เป็นเลขเงินบ่เจ้าปู
แปดหกศูนย์มันยันไปขอน้ำมันมันเลยยันเงินออกมาตกออกมาใบหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยมาเปิดเบิ่งเป็นเป็นแปดหกศูนย์
ค่ะ
มันแปดหกศูนย์บาทนี่ยังมือเช้ามันพันคาบหกไปตัวเดียวเลขหกมันอยู่ในขันเก่ากัน ขันผมเฮ็ดไว้ตลอดนั่นมันเอาถุงออกได้จังไดบุญ
ค่ะ
มันคาบซิดออกไปทางข้างนอกมัน บาดนี้อันนี้ของมักท้องมันอีท้องแดงมันมันเอาเงินมาคืนยังคืนมันผมหัวว่าซั่น
อืม
มาคาบนั่งกอดเจ้าร้อยแต่ที่ตัวนี่ยังยานคอตีมึงเอาเงินพอไปแต่เบิ่งออกมาเลย
<laughs>
<laughs> แมวหน่อยอีท้องแดงมันในไสเบิ่งตัวนี้
เอามาคืนเลยติปู
อืมเอามาคืนมันก็เป็นเลขสามสองหกนะ
อืม
เลขเงินอันนี้เป็น ความเชื่อเนาะเป็นแมวเนาะ
ค่ะ
ว่าเป็นแนวเว้าสู่กันฟัง
แมว แมวแสนลูก
อืมแมวแสนลูก อ่าผมก็ เป็นไหนจะหัวเด้เนี่ยจังเอาเงิน
แต่ว่าหกศูนย์นี่เป็นที่เพิ่นคาบกระดาษที่ปู
หกศูนย์มันมันขาบไปได้แต่ตัวมันขาบไปได้ใบเดียวนี่ขาบไปได้ก้อนเดียวมันขาบออกไปข้างนอก
เขียน ค่ะ
มันขาบออกไปข้างนอกก็เลยบอกพระลูกเก็บมาเปิดให้พ่อเบิ่งแนวตัวใดกันมีหกตัวเดียว
เอา
มีหกตัวเดียวบ้านผีนี่แมวคาบออกมาดิแมวคาบเงินออกมายันออกผีนี่มันจังได้แปดห้กศูนย์
อืม โอ มันมันจึงเป็นแปดหกศูนย์ครับ
ค่ะ
เออมันมันดึงมันคาบยันออกมาใบเดียวผมเลยเปิดเบิ่งไหม
เข้าใจแล้วจ้ะ
ครับผม
นั่น
แต่ว่าผมก็ถ่ายคลิปไปอยู่นี่ล่ะ
นั่นเป็นที่มาของหกศูนย์นะครับ
ชุดนี่ผมถ่ายคลิปไปอยู่นี่
ค่ะ
แปดหกศูนย์ ถ้าก็เป็นอธิหารเนี่ยดอกมันเกี่ยวของกันยังมันแรงตัวหนึงก็เอาเอาเอาเงินมาคืนมันคาบไปไว้ในใต้เตียง นี่ต้องแดงนี่แดงๆน้อยๆนึงมือมันมึนน่ะ
ค่ะ
ขาบมากอดเจ้าล้อไปยานพอดา <laughs> เอามาคืนเนาะ
ครับบัดนี้
อืม
คือมื้อนี้โค้งสุดท้าย
อืม
ที่หลวงปู่สิเน้นตัวใดสรุปตัวใด
เน้นดิ
ค่ะ
ครับ
อืมทั้งนี้ทั้งนี้ตัว
ให้ให้เอฟ ซีได้ ไปจัดสรรซื้อครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้
เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่เลข
อันนี้ก็
หลายๆชุดเนี่ยอาจารย์สิเน้นตัวใดนะครับ
ครับเน้นตัวใด
อันนี้ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ต่อทั้งทั้งเน้นก็เน้นตัวตัวฝันนี่ล่ะพ่อ
ตัวเน้นตัวเด่นปู
ครับตัวฟัน
อืม
หนึ่งนี่ล่ะ
เลยค่ะ
ครับผม
ตัวฝันด้วยครับ
สองอันนี่ล่ะเน้นตัวนี้เน้นตัวนี้
ครับ
เน้นแปดเจ็ดเก้าครับปูเราเน้นครับ
กับห้าสี่หก
ครับให้เน้นตัวนี้เนาะ
กับห้าสี่หกครับ
เท่านี้ เออ
ค่ะ
ถ้าสิวิ่ง ก็มีแปดกับเจ็ดเนาะปูเนาะ
กับเกตอันนี้ก็เป็นของยาย
ห้า
เก้าหานี่เป็นยังไงปูเก้าหาฝากไว้พิจารณา
ความเป็นความเชื่อ เก้าหานี่เป็นของของโยมแม่เพิ่นล่ม
ครับก็บ่ได้เน้นเนาะแต่ว่าฝากไว้พิจารณาเนาะ
ฝากไว้พิจารณาเบิ่งว่าทางนั่น เพราะว่าเพิ่นไปเห็นแดงจึงครึ่งหมดนี่ตัวน่ะเทียนเพิ่นมาล่ม
ครับผม
อืม มาล่มแล้วมาบอกมาล่มอยู่นี่เพิ่นก็มาเว้าอีก มันก็มาเว้าอีกว่าสาธุให้ซื้อให้ให้ลูกให้เต้าถูกเบิดซุคนเด้อปู่กับย่าว่าซั่น
อืม
แล้วก็สลบไปอีกแล้วไปอนามัย <laughs> คิดเบิ่งดูล่ะ
ถ้าวิ่งก็วิ่งแปดกับเจ็ดบ่ปู
ค่ะ
ครับทั้งเน้นก็เน้นพี่ละ
เน้นห้า
อืม
สี่หก
ครับ
วิ่ง
แปดเจ็ดเก้านะครับ
ครับ
เน้นๆเด้อพี่น้องเน้อเน้นตัว
แปด
แม่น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 
นี้ครับ
เจ็ดให้วิ่งแปดกับเจ็ด
แม่น อืมเมื่อคืนก็ฝันว่าก้าอั่นเอาเหรียญมาให้เหรียญกลมๆกล้าพารวย มันก็มีเลขแปดเก้ามีเลขหกมีเลขแปดหกไหมอยู่ในเหรียญนั่นแหมมาไหมเป็นเหรียญทองเด้ยังไปฝันเกี่ยวกับกาบ่ใครได้ฝันนะ
อืมฝันเกี่ยวกาปูฝันเกี่ยวกาพารวย
อืม
เอาเหรียญมาให้ติปู
ก็เลย เอาเหรียญมาให้นั่นเป็นเหรียญทอง
ตัวใดครับ แปดหกเดียว
แปดหกหกแปด
แปดหกหก
<laughs> อยู่ในเหรียญนั่นน่ะ
อืม
อยู่ในเหรียญ
เอา
เออตื่นขึ้นมาก็เว้าสู่ปู่ฟังเลยเด้บ่ได้บ่บ่ได้เว้าเด้
โอ้อาจารย์เบิ่งในเหรียญเป็นแปดหกหกแปดติ
ครับ
กับตัด
เป็นเป็นหกแปดเป็นหกแปดแต่ว่าบ่มีตัวกลับ
ค่ะ
อืมเป็นหกแปด
แปด
เป็นหกแปด
บ่มันบ่มีตัวกลับเนาะ
บ่มีตัวกลับบ่มีตัวกลับ
บ่มีตัวกลับแสดงว่าไม่ต้องกลับหกแปดครับเอา
หกแปด หกแปดเพิ่มเติมคือฝันเมื่อคืนโค้ง
เพิ่มเติมคือหก
ครับ
สุดท้ายเนาะจ้า
แปดครับ
เพิ่ม
ปู
เอ่อ
เติม
กันอยู่ในเลขแมวแล้วค่ะคันตัด
โค้งสุดท้าย อืม
แปดหก
เออว่าแล้วก็อยู่ในเลขแมวเด้อพี่น้องครับ
เออ อยู่ในเลขแมวคือเก่า
ค่ะค่ะ
นั่นเด้
เนี่
นั่น
แมนค่ะ
ยแปดหกอยู่ในเด็กแมว
โอ
ค่ะเอา
อืม้แต่ว่ามันเป็นหยังผมคือฝันเกี่ยวแต่กับหกถึงวัดนี่
ยบัดใดมันอยู่นี่
เอาอันขึ้นไว้ทั้งเครื่องก็ได้ค่ะ
ตัดเลนเอาเด้อพี่
อืม
ค่ะ
น้องเด้อ
อืมนั่นล่ะ
เอา
แปดหกนี่ปูฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่เนาะจ้ะ
อืม
แปดหกคือเมื่อคืนนี่ครับ ตัดออกมาเลยครับแปดหก
ค่ะ
ก็อยู่ในชุดของแมวเนาะค่ะ
แมวขับเงินแมวยันเงินออกมา
แม่น แม่น
หมายเลขอยู่เงินก็คือแปดหกศูนย์
แม่น
อันหกศูนย์ที่แรกมันขาบมาแต่แต่แต่หกมันเลยมาเฉลยอยู่เงิน
ได้แต่หก ได้อยู่หกตัวเดียว
ค่ะ
มันคาบบักหลอดได้อยู่หกตัวเดียวมันเลยมาเสลออยู่เงิน
ค่ะ
อยู่เงินอยู่เงินที่มันคาบออกมานอนอยู่เตียงข้างนอกพี่ดิ
ค่ะ
มันหยันออกมา
ครับผม
มันหยันออกมา เงินใบนั้นมีมีมีเลขตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เอาขอบพระคุณปูหลาย
ค่ะค่ะ
ๆ จ้า
เออ
ครับขอบพระคุณปูมากครับ
ครับกราบนมัสการครับ
กราบ
ผม
อาส
นมัสการ
กราบนมัส
าธุ
กราบ
จ้า
การค่ะ
นมัสการค่ะ
อาสาธุสาธุเออว่าได้เฮ็ดได้สร้างนำกันแหน่อยากเฮ็ดศาลาตัว
ครับท่านผู้ชม
รถก็ห้างเพราะรถ
ซึ่ง อ่าผู้ก็สรุป
<laughs> บินบาทก็ได้
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม
เทิงเงินน้ำมันเคียงหัวเทิงหม้อน้ำแตกโอ้ย
ซึ่งสรุปออกมานะครับผมสรุปออกมางวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบครับผม
ไปใจ
ได้นวลบ่เอา
ห้าสี่หก
สมมติเลขข่อยมากข่อยว่าแม่นหูหนวกตาบอด
แปดเจ็ดเก้า เก้าห้าแปดหกครับผม
ได้เขียนใส่ฝ่ามือเว้ย
ถ้าจะวิ่งวิ่งแปดกับเจ็ดครับผม วิ่งแปดกับเจ็ดครับนี่คือโค้งสุดท้ายของหลวงปู่นะฮะหลวงปู่อ่าวัดหลวงน้ำเพื่อนเฮานะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับผมครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับผมซึ่งสร้างช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมให้พิจารณาญาณและวิเคราะห์กันนะครับผม ครับก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คนละใบสองใบก่อนนะครับผม ซึ่งทางช่องก็แนะนำแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ครับผม ถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม และกดติดตามไว้นะครับผม ครับท้ายคลิปก็ขอสวัสดี ให้โชคร่ำรวยกันวันที่หนึ่ง ทุกคนครับ สวัสดีครับผม
โอ้หยุดแล้วผมสรุปตรงนี้เลยละ
อืมสรุปเนาะ
ครับก็มงคลโชคขอสรุปตัวเลขนะครับของปู่วัดดงนาเพื่อนนะครับ เลขฝันของเพื่อนก็ห้าสี่หกนะครับแปดเจ็ดเก้าครับ อันนี้เป็นตัวเด่นตัวเอกของเพื่อนเลยนะครับ วิ่งแปดกับเจ็ดครับ อันนี้เป็นเลขของแม่บัวนะครับ ที่เป็นลมลมลงนะครับฟื้นขึ้นมายังบอกว่าเก้าหาเก้าหาอยู่ครับ ตัวแดงมังเกิ้งว่าสันครับสำหรับเลขแมวก็คาบเงินนะครับแปดหกศูนย์ สามสองหก แล้วก็หกศูนย์เราแปดหกครับนี่แหละครับเป็นตัวเลขที่วัดภูดงนาเพื่อน
นายก
เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
มีแนวทางให้บ้างวันนี้
ครับผม
มีแนวทางให้อีกวะ
อันนี้ทั้งช่องมงคลโชคแปดเก้าให้เป็นแนวทางนะครับผิดหรือถือกายาว่ากันครับ
ครับผมฉะนั้นบ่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 ได้ก็คลิปตัว
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ
เฮฮาว่าบ่บ่ได้ก็คลิปบ่ว่าซั่นนะ
สิบ่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับโชคดีในตัวเลขของปู่วัดดงนาเพลินนะครับ
ครับผมได้แล้วบ่หยัง
ขอบคุณครับ